สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ผมมอสนะครับ
ผมอิสแบงกี้นะครับ
โอเค
พวกเรา <laughs> คือติดแล้วไงเวลาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับเราพวกเรา
อืม
เพียงชลาย Sunset X Y
อ่า อันนี้เราจะมาคุยเรื่องสกูฤดูฝนอะไรเงี้ย
ครับ
ระหว่างฤดูฝนกับฤดูร้อนชอบฤดูอะไรกัน
ชอบดูฝน
ทำไมอะทำไมทำไมเพราะ
ผมรู้สึกเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อนเลยเพราะว่าเป็นคนที่ เหงื่อออกเหงื่อออกง่าย เหงื่อออกง่ายมากแล้วก็ ฤดูฝนมันทำให้เรานอนหลับสบาย แล้วก็แบบ เย็นฉ่ำแบบรถล้างให้โดยอัตโนมัติตลอด <laughs> แต่ว่าฤดูร้อนผมรู้สึกว่ามันทำให้คนแบบ หงุดหงิดกันง่ายแบบแล้วก็ทำให้แบบ ทำให้คนรอบข้างเหรอ
ไม่ acting ให้ดูให้เห็นภาพ
ทำให้คนรอบข้างผมเนี่ยขี้หงุดหงิดด้วยจริงๆแล้วเขาไม่หงุดหงิด
อืม
เป็นคนใจดีแต่ว่าร้อนเฉย
เลือกยากครับฝนกับร้อนถ้าร้อนกับหนาวนี่เลือกได้เลย คือ ฤดูอะไรก็ได้ที่มีหมอส
อืม เออ
อ่ะถ้าจริงๆอ่ะชอบฤดูร้อน
อยากจะ อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าฤดูร้อนเป็น
งั้นไม่มีมอสละ <laughs> ชอบฤดูร้อน
เพราะว่าฤดูร้อนอ่ะเป็นฤดูที่ถ่ายรูปสวย
อ๋อ
เพราะว่าฤดูฝนอ่ะมันจะแสงมันจะครึ้มครึ้มอะไรเงี้ยแล้วเราจะไม่สวยเวลาแสงครึ้ม
แดด
จริงๆเรามีแสง
เราจะหน้าจึ้งตอนที่มีแสงตกกระทบหน้าเรารู้สึกว่า
อ่า ออร่าออก
ช่วงหน้าแบบหน้าฝน ดีเอ๊ะอะไรวะ
อะ
<laughs> หน้าร้อนดี
แล้วจริงๆเรามีแสงเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
หน้าร้อนหน้าร้อน เออเรามีออร่านะ
สปอตไลท์เรามีของตัวเองอยู่แล้วรู้สึกว่าอากาศร้อนมันถ่ายรูปสวยก็จริงแต่บางทีมันแบบผิวมงผิวไหม้อะไรเงี้ย
ใช่ ก็หน้าร้อนมันจะได้มีคนมาซับเหงื่อให้เราไง
พี่ขวัญ
ไม่แต่หน้าฝนก็ชอบเพราะว่าก็มีคนถือร่มให้ด้วยเช่นกัน
ไว้ เห็นตากฝนตลอด
เออ ไม่แต่แบบไซส์กำลังดีนะกับการแบบถือร่ม
หรอดีไหมครับ
จริง
ใช่
อืม
ฉันอะไร อ่ะถ้าออกมาข้างนอกแบบฝนตกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงไม่ให้แบบอีกคนนึงอะเปียกเออ
อยู่บนรถหรือว่าเดินครับ
เดินเลยแหละฝนตกเนี่ย
เอาจริงเราก็ต้องหาที่พักแบบหรือว่าเป็นแบบชายคาให้เร็วที่สุดแล้วกัน
อืม
อย่างแต่จริงๆในชีวิตจริงเขาเป็นคนป่วยง่ายมากเป็นคนมีภูมิแพ้สมมติว่าฝนจะตกเนี่ยเขาจะเป็นแบบฟึดฟัดแบบ
คัดจมูก
คัดจมูกละอย่างผมแบบจะไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นใดๆก็อย่างน้อยผมก็ยอมตากฝนวิ่งไปเอาร่มมากางร่มให้เขากลับบ้าน
อืม
เพราะอย่างน้อยต่อให้เราตากฝนแค่ไหนเราก็ไม่ได้ป่วยแต่ว่ารู้สึกว่า เขาเรียกว่า สุขภาพสำคัญกว่า
อืม
เราก็อยากให้เขาแบบสุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่คนไม่ป่วยอ่ะคนไม่ค่อยป่วยเวลาป่วยทีหนัก
อ่ะก็ใช่มันไม่เคยเขาเรียกว่า มันไม่เขาเรียกว่าไม่มีภูมิต้านทานแบบของไวรัสอะไรเงี้ยเวลาเป็นมันก็จะเป็นหนัก
อืม
ก็ซึ่งผมก็พักนี้ก็ยังไม่ได้ป่วยเลยแต่รู้สึกเหมือนจะป่วยละใกล้ๆนี้แหละ ฝนมันตกหยุดตกหยุด
เออ
ไม่รู้จะมีใครดูแลหรือเปล่า
เออยังไงเขาพูดขนาดนี้แล้วยังไง
รู้สึกตัวรุมๆเลย
เออยังไงล่ะยังไงดี ไปลงไปซื้อยา
ลงเดี๋ยวลงไปซื้อยาให้
เออลงไปซื้อยาข้างล่าง อ่ะแบงค์ล่ะแบงค์
ก็ถ้าฝนตกทำยังไงให้เขาไม่เปียก <coughs> ปกติผมเป็นคนชอบถือกระเป๋าใหญ่ๆผมก็ใช้กระเป๋านั่นแหละคลุมด้วยกัน
เออ
มันก็จะได้ไม่เปียกเพราะว่าผมก็คุมให้เขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องคุมผมด้วยเพราะว่าผมป่วยง่ายแต่ส่วนใหญ่เขาจะเปียกผมไม่เปียกเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าให้คุมตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะยอมแบบวิ่งไปเพื่อไปเอาร่มอะไรเงี้ยครับ
เออ
อันนี้ถ้าตอนนี้ผมเลือกได้ผมเลือกถอดเสื้อ แล้วคลุมหัวให้เขา
โอ
เกาห้ลีเกาหลีหัวใจ
ฝนตกหน่อยครับ
เอ้ย
ผม
เผื่อทุกคน
ตกอยู่
เลือก
จะได้
หรือเปล่าข้างนอกอ่ะตอนเนี้ย
เผื่อทุกคนจะได้เห็นซิกแพค
นี่
ผมเลยจะถอดเสื้อออกแล้วก็คลุมหัวเขา ใช่
เขาถอดกันข้างนอกหรือเปล่าเธอ
ถอดกางเกงด้วย
โอ๊ย
คือไม่ต้องก็ได้
ทำไมเธอไม่เอาหัวเขามุดเข้าไปในเสื้อเธอ
ไม
เออ่เคย
ไม่กลัวเขาไม่ชอบไงกลัวเขารังเกียจเราหรือเปล่าไม่อยากโดนเนื้อโดนตัว
แต่ว่าจะล้ม <laughs> เคยเธอจำได้ไหมแล้วก็จะล้ม
จบ
ที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศด้วยประเทศอะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้อยากรู้ข้างในเลย
เอ้ย
จำไม่ได้แล้ว
ไม่อย่างต่างประเทศอ่ะแบบ
โอ้ฉัน เธอฉันป่วยอ่ะ
เอา
เธอถึงได้แล้ว เธอเราอยู่นี่เธอ
อ๋อ อ่ะ ไม่เวลาไปต่างประเทศอ่ะบ้านเขาอ่ะอากาศมันแปรปรวนมากบางทีร้อนๆอยู่อ้าวมีฝนตก
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าฝนมันจะเป็นฝนแบบเม็ดเล็กๆตกแป๊บเดียวแล้วก็หายอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอย่างที่ไทยก็ตกแรงเลยตกเอาตาย ใช่
ไม่แล้วเวลาแบบอย่างเงี้ยไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบแบงค์ไม่สบายนอน
แต่มีผมมียาอยู่แล้วผมพกยาไปทุกที่ยาแก้แพ้เม็ดเล็ก
ใช่
เราพกยาทั้งที่เราไม่ค่อย
ลุ
ๆไม่ป่วย
ป่วย
พี่เคยเห็นวิธีการรักษาของมอสไหม
ยังไง
ผมอ่ะจะ
เอ้ย
ไหนลองเออลองเออพี่จะไปรู้ได้ไงพี่ไม่ได้
ปวด ผมจะปวดตาบ่อยมากเวลาเป็นภูมิแพ้มันจะขึ้นตาแล้วเบ้าตาจะปวดมากเรารู้สึกว่าเหมือน
ใช่
พอถ้าไม่หายตรงเนี้ยมันจะไปที่หัวมันจะไปที่จมูกตรงนี้จะขึ้นก่อนตรงนี้ต้องหายให้เร็วที่สุด
อ่า
มอสสมมติว่าโอ๊ยเธอฉันปวดตาปวดเบ้าตา
อ่ะ
อ่ะทำยังไงทำยังไง
ให้อย่างงี้ให้อย่างงี้เฮ้ย อืมกินละ
โอ้ยอีกนิดนึงยังไม่หาย
หายยัง
ยัง
อืม อืมกินละหายแล้ว
โอ้ยดีขึ้นหาย
แล้วหายเลยไหมหายเลย
หาย
เลย
เหมือนพูดแล้วเหมือนพูดไปเล่นนะครับจริง
แล้วหายจริงๆไม่รู้ทำไม ทำให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไร
เราแค่อยากอ้อน
เราแค่อยากออนแต่เป็นจริงๆนะเป็นจริงๆแล้วมันก็หายจริงๆเนาะเออเนาะ
ๆใช่ ไม่รู้หายจริงเปล่าไม่รู้หายจริงหายเล่น
อ่ะแล้วถ้าแบบออกมาข้างนอกเงี้ยฝนตกอยู่ในรถสองคน ทำยังไงให้แบบหายเบื่อ
อุ้ยไม่เคยเบื่อเลยนะอยู่บนรถด้วยกันอ่ะ
ใช่เรามีตีลังกาบ้างโดดเชือกบ้างในรถ
<laughs> คือรถใหญ่มาก
รถอะไรอ่ะ เธออยู่รถบัสเหรอ
ปกติเวลาอยู่ในรถอ่ะจะมีกิจกรรมร่วมกันก็คือการส่อง reaction ของเพียงชาไล เราจะชอบดู reaction ด้วยกันเราก็ขำแล้วเราก็แบบสมมุติว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่เราอยากจะขายมากๆหรือว่า เราเองรู้สึกมันน่ารักมากๆเราก็จะรอดูว่าเขารู้สึกยังไงเฮ้ยเธอเขารู้สึกอย่างนี้ด้วยดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็น
เออแล้ว
way นั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จริงๆเราเป็นคนโซเชียลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมติว่าอยู่บนรถอ่ะจริงๆเราก็มีเวลาตัดคลิปแต่งรูปนู่นนั่นนี่ต่างๆ
ใช่
รู้สึกว่าบนรถทุกมันคือแหล่งที่เราต้องไลฟ์สด
เออ
<laughs> ไลฟ์สดหนึ่งตัดรูปแต่งรูปหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากเราใช้ชีวิตบนรถเนาะทำงานก็แบบวิ่งงานอะไรเงี้ยก็เลยเวลาอยู่บนรถก็ต้องแบบทำงานอะไรพวกเนี้ยลงรูปต่างๆเพื่อให้โซเชียลเราไม่หยุดนิ่ง
โอ้วันนี้ยังไม่ได้ลงรูปเลยอ่ะ
จริงพี่ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
ยังไม่ได้ลงรูปเลยครับ
พี่ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้ดิยังไงอ่ะถ่ายยังไง
ยิ้มเลย
เอาเลยตอนนี้เลย
จริงด้วย
สองอ่านจริง
ถ่ายจริงด้วย
แล้วปากอย่างเงี้ยตะกี้
เธอหล่ออยู่แล้วยังไงก็หล่อ
อุ้ย
เออจบปะ
คนเขาก็พูดแบบนี้บ่อย
ใครคนคนนั้นคือ
เนี่ย
เอ้ย
เวลาถอดเสื้อแล้วเขาจะบอกว่าหล่อเนาะ
อ้าวแล้วถ้าไม่ถอด
ก็ไม่หล่อ
ก็หล่อแต่ว่า
เขาบอกว่าผมหล่อมากตอนเปียก
พี่ก็ไม่เคยดูได้เอาน้ำ
เอ๊ะพี่ทุกคน
เอาน้ำมาราดหน่อยแล้ว
ตื่นตากันมาก ไม่เอาจริงไม่ว่าจะเป็นใครเวลาเปียกมันจะเซ็กซี่ขึ้น 90% และเวลา
แต่ช่วงนี้เขาจะหล่อขึ้นอีกนะถ้าเขาเดินถือถุงสีดำที่มีดอกอะไรติดๆมา
โอ้
อุ้ย
ย
อะไรอ่ะ
กระเป๋าที่เราอยากได้
เอ้
อ๋อย
ย
เอ้ย
ที่เป็นเหล็กๆอะนะสายอะ
เออที่มันแบบขึ้นต้นด้วยตัวสีอ่ะ
เอ
อ๋อ้
ย
เอาพูดเลยเหรอ Chanel Boy เหรอ
<laughs> จริงจะ love เลย แต่เราเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วพี่
นี่ไงก็ติดอยู่ในรถก็กดเลย
อื
จริง
มเอาจริงถ้าใครอยากได้เราก็ซื้อ
พูดมาอย่างเงี้ย
อัน นี้คือจะพูดจนกว่าจะซื้อให้เลยเหรอ
พูดมาอย่างเงี้ยไม่เห็นซื้อสักทีเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวซื้อก็ได้
เออ
เมื่อไหร่ล่ะพูดมาเลยเนี่ย
ก็ไว้ซื้อให้
ออมแอมไม่เต็มปากก็
<laughs> ไว้ซื้อให้ไว้ซื้อให้ซื้อให้แน่นอนนะ
อ่ะกลับมาที่บรรยากาศฝนตกของเราต่อ
อ่ะ กลับมาเป็นไงฝนตกต่อ
แล้วถ้าฝนตกเราอยู่ที่ห้องกันสองคนเราจะมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันอ่ะ
สาวบายละอันนี้
สมองไหล
เราก็
จริงๆเรามีกิจกรรมร่วมกันตลอด
แต่ผมชอบมากเลยอะเวลาอยู่ห้องฝนตกอะมันเป็น moment ที่ดีมากแอร์มันจะเย็นขึ้น
แบงค์ เอางี้
แต่ต้องอยู่กับมอสด้วยนะ
เอาถ้าต่อให้แบงค์อยู่ไหนกับผมนะถ้าสมมติว่าฝนตกทันทีปุ๊บเนาะอยู่บนห้องอยู่ในห้องหรือแล้วแต่แบงค์จะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งแบงค์จะแบบเขาจะเจ็บคอมากเขาจะ
แกล้งเขา
จริงไหม
จริง
เออ
เขาชอบมา
ผมมีรูปนะ
นวลเนียผม
เฮ้ยเรื่องนี้อีก
ไหน insert เลย
ผมมีรูปผมอยู่กับแบงค์มา3 ปีรูปหลับน่าจะตอนนี้มีรูปเป็นแสนรูปแสนหนึ่งเนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยของรูปหลับแบงค์หลับ
ไม่เรายังไงทำไมต้องไปถ่ายเขาตอนหลับ
ก็
คิดอะไรเขาปะเนี่ย
ไม่มี ไม่ได้ไม่ไปถึงว่าเราแค่อยากถ่ายไว้เฉยๆว่าเออแบงค์แกหลับอ้าปากได้ให้ดูแค่นี้แหละทุกครั้งไม่ลบ
ถ่ายถ่ายไว้แกล้งแต่ก็ไม่ลบออก
แล้วก็โมโหทุกครั้งที่ถ่าย
อืม
เพราะบางครั้งเราไม่ได้หลับเราจึ้งอ่ะบางทีเราหลับเราตลก
เออ
แต่บางครั้งก็จึ้ง
แล้วหลับจึงหลับยังไง
โอ้โห มันมี
ไม่จริง มันจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะว่าปากก็จะอ้านิดนึงอะ
ซ้อมสิซ้อมซ้อม เออ
อ้าวจริงเป็นอย่างเงี้ย
ไม่แล้วถ้าวันหนึ่งเขาหลับแบบสวยอย่างเงี้ยเราจะถ่ายไหม
ไฮ
ถ่าย พยายามถ่ายมาทั้งตลอด3 ปีแล้วยังไม่เจอวันนั้น
แรงมาก เธอต่อไปนี้เธอต้องหลับแบบเมื่อกี้
แต่ยังไงอะลองหลับไปเดี๋ยวให้คนอื่นเขาดู
เออ เซลฟี่เลย
เจอเดี๋ยวเอามาอินเสิร์ต
ได้ส่งส่งไลน์ไหม
สามารถเจอได้ที่เพียงชายเซกไวฟ์
อ๋อเหรอ
หลับสวยทุก EP เพราะว่าเก่งทั้งหน้าตอนหลับอ่ะ
จริง จริง จริง
คือเก่งยันกรามกวนเนี่ยอ้อโอ้ตายเวลาเรานอนไปอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ อุ้ย ไม่ไม่จริง
จริงๆอุ๊ย
ไม่จริง มี EP หนึ่ง
อย่าไปเล่าอีก
มี EP หนึ่งซึ่งยังไม่ได้ฉายเป็นซีนที่เขาต้องหลับจริงๆเป็น feel แบบต้องสลบไปเลยอ่ะ เป็นวันสองวันอ่ะแล้วเขาหลับ ถ่ายอยู่ประมาณแบบ8 take แบงค์ cut แบงค์อ้าปากแบงค์อ้าปากเอาไหม
คือหลับจริง
แล้วความตลกคือพี่ผมเดินออกมาแล้วมันแบบโอเคพักเที่ยงกินข้าวเราก็ลุกขึ้นไปกินข้าวเพราะเราเข้าซีนนะตั้งแต่แบบ7
ถ่าย
โมงจนถึงเที่ยง
จนถึงเที่ยง
แล้วผมก็เดินมาอุ้ยเธอมีพยาบาลมีหมอเธอไงโอ้พ่อฉันมาด้วยเหรอพ่อในเรื่องอ่ะมาไม่เห็นรู้เรื่องเลยหลับแล้วก็ห้ามผมหลับตาเลยอ่ะเอ้ยห้ามผมลืมตาเลยอ่ะผมก็หลับ มันก็จะเป็น feel แบบ
ไม่แล้วความแย่คือเวลา
สมมติกำลังดราม่ากันอยู่กำลังร้องไห้ลูกเป็นยังไง
เออแต่เสียง
คือขัด feel ขัด
cut
feel
cut แล้วก็ไม่ตื่น
แต่อันนี้คือ spoil EP ยังไม่ถึงเลยนะ
เออ่อ่ะแฟนๆต้องรอละ
นี เออเออเอออี
ว่าฉากไหน
แล้วอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนหลับแล้วหลับลึกมาก แล้วเขาจะเป็น feel ว่านี่เอามืออย่างเงี้ยเวลาเราจะปลุกเขาแบบแบงค์แบงค์อย่าอ้าปากเอามือก่อนก็เนี่ย แล้วก็ นิ่งแล้วก็หลับต่อ
แล้วเราเวลาปลุกต้องทำไง เวลาเธอปลุก
แบงค์
ทำไง
แบงค์อย่างงี้ไงแบงค์แบงค์
ไม่ลุกอย่างงี้
อ่ะต้องปลุกไงอ่ะลองเนี่ย
เออต้องพูดยังไงต้องพูดยังไงถึงจะรู้
อ่ะลองปลุกเนี่ย
เออเธอหันมาเธอหันมาเห็นเขาก่อน
มอส มอส เมื่อกี้บีบคือแกปลุกฉันนะ <laughs> คือทำไมแกหลับล่ะ คือฉันต้องงงบีบกันอยู่
ไม่อยากรู้ไงว่าต้องทำยังไง
5 4 3 หลับไม่ฉันหลับ
อ่า
หลับ เออฉันหลับ
อยากเห็นวิธีก่อนเร็ว
5 4 3 มอส แอม
ตัวเองไม่อยากทำเลย
เอิญ อ่ะลองหลับสิ
อ่ะ
เตือน เตือน ตื่นยัง ตื่น
อุ้ยหนวกหูมาก
มันแต่ว่าพูดถึงเรื่องตื่นนอนมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งเวลาไปต่างจังหวัดนางชอบนางเป็นผู้หญิงเสียงสูงๆ แล้วนางก็จะโดนเพื่อนทุกคนด่าเพราะว่านางเป็นคนตื่นเช้าแล้วก็เปิดม่านแล้วก็พูดว่า Good morning
ตื่นทั้งวันตื่นทั้งหลัง
ตื่นทั้งหมดแล้วโดนด่าว่าเรียกผมก็เลยชอบแกล้งมอส Good morning
ผิดผมมี
แต่มอสชอบเพราะว่ามอสชอบตื่นเช้า
ผมได้ วิธีการเปลี่ยนการวิธีปลุกของแบงกี้แล้วเพราะว่าเขาจะอารมณ์ไม่ joy มากๆถ้าสมมติว่าเราปลุกผิดวิธี ผมได้วิธีใหม่มาจากพี่ฟงฟงเดอะดากอนใช่พี่ฟงเขาจะใช้วิธีนี้เปิดประตูเข้าไป แล้วก็ขึ้นบนเตียงแล้วก็กระโดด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  ให้แบงค์ตื่นเองแล้วก็เปิดไฟเปิดอะไรให้หมดแล้วก็กระโดดกระโดดแล้วก็รีบออกมาจากในห้องแล้วก็ปิดไว้
หงุดหงิดเหมือนเดิม
เออ
ใช่
ผิด ผิดหมด จริงๆวิธีที่มอสชอบทำคืออะไรรู้ไหม แบงค์ตื่นยังช่างหน้ามาถึงแล้วนะต้องลงด่วนเหรอ
อ่า
ทำทุกอย่างเร็วเร็ว
นี่
งั้น
อุ๊ยวันนี้ไม่ทา skincare ทำหรือยัง
กลับมาเหมือนเดิมแต่ดาวลูกแก้วพอต้องดาวลูกแก้วต้องรีบไป
ทำหรือยังทำหรือยังทำหรือยัง
มาเลยครับกลับมาที่เดิมเลย
พอทำทุกอย่างเสร็จพอทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บ
ขอโทษที ขอโทษนะคะ
ได้ครับ
กินเลยกินเลย เฮ้ย ปิดไว้ค้างที่เดิมไหม
อ่ะก็คือ
เออ
เป็นวิธีที่หมอจะปลุกผมในทุกๆครั้งแล้วสำเร็จตลอดก็คือ แบงค์ลงไปเร็ว พี่ขวัญโทรมาบอกว่าช่างแต่งหน้าถึงแล้วต้องรีบลงไปด่วนรอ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 อาบน้ำ
แบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องใช้อย่างนี้ว่า
เอ้ยเราให้จบกันสิ
แบงค์ นี่แบบใหม่แบบใหม่
รอก่อน รอทางให้จบก่อน
เขาตีผมทุกคนเห็นปะ
พอเสร็จปุ๊บพอลงไป
งงไง
ไม่เล่าแหละ
อ่ะ
เศร้าอ่ะ
ให้จบให้จบ
น้อยใจอ่ะทุกคนเขาแบบชอบตีผมอ่ะ
ไม่เล่าแหละ
เอาให้จบเอาให้จบให้จบอยากรู้ เล่าให้ฟัง
อ่ะแล้วต่อสิแล้วต่อสิ
แล้วขัดทำไมเรา
ไม่ได้ขาดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
แกทำเมื่อกี้
เห็นเวลาก็ขี้วีนอย่างนี้แหละครับทุกคน
ก็คือพออาบน้ำเสร็จพอถึงข้างล่างปุ๊บไหนช่างแต่งหน้า ไหนช่างหน้าผมไม่มีใครคือหลอกผมให้ลงไป
อ่า
แล้วเราก็บอกโอ๊ยไม่ได้ทา skincare ไม่ทำอะไรเลยอาบน้ำก็ไวๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำไมต้องหลอกด้วยหลังๆหลอกบ่อยไม่เชื่อละ
ไว้เจอหลังไมค์ไว้เจอหลังไมค์
ก็คือโกรธ โกรธที่ไม่ได้ทาครีม
ใช่อยากทาเป็นคนชอบลองทา
ไม่ได้
skincare ไงหน้าจะได้จึ้งตอนแต่งหน้า
เขาเป็นคน
เธอเป็น
เขาเป็นคนเอื่อยอายอะพี่เป็นพี่แบบบอก
เอ้ยอาย
เอื่อยอายอ่ะ
เอ้ยอายคืออะไรอ่ะ
เป็นคนแบบว่าเป็นคนอ้อยอะไรเงี้ยช้าๆซึ่งมันไม่ทันใจเราเราก็ต้องแบบ
มันก็ต้องมีน้ำตกก่อน
เราก็ต้องมีทริคที่ต้องพูดให้เขาแบบเร็วๆ
ใต้ตา
อืม
ตรงนั้นตรงนี้กว่าจะเสร็จก็8ขั้นตอน
เออใส่ขั้นตอน อ่ะกลับมาที่ห้องเราเมื่อกี้ต่อ
จบ
ถ้าจะให้แบบ create เมนูแบบฝนตกอ่ะ เหมือนนึกถึงว่าฝนตกอะเราอยากกินอะไร
มาม่า
โอ้จริงด้วยอ่ะ
โอ้ยถ้าพูดมาม่าเสียพูดว่าต้มบะหมี่กึ่ง
บะหมี่
บะหมี่สำหรับรูปเนาะ
สำเร็จรูป อะไรนะ
<laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ชอบ
เพราะ
เออ
ชอบทั้งคู่เลยถูกไหม่
ใช ชอบมากอย่างเช่นแบบมาม่าต้มยำเนาะเธอเนาะ
จริงๆรู้สึกว่าผมชอบกิน ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
<laughs> เอา
มีพายกระซิบบอกว่าชอบกินป่นกบ
ฮะ
<laughs> เขาชอบกินนะติดใจร่องฟัน พี่ดมดู ดูแย่ปะเออแย่ไม่เป็นไร
แย่แย่ เราอะรู้สึกว่าเวลาฝนตกเราชอบกินอะไรร้อนๆเนาะมันจะได้แบบเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วเราก็อยากกินอะไรให้มันอุ่นตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะแบบร้านที่เป็นต้มยำมีเครื่องเยอะมีปลาหมึกมีหมูมีอะไร
ไม่จริงๆฉันต้มเอง
ก็ใช่ไง
ออกมันออกไปไหนไม่ได้
ก็บางทีเธอก็ทำ
ไม่เคยทำให้กิน
แล้วฉันต้องไปต่อไง
เออช็อตเลย
พูดมาจะพูดว่าห้ามซี่อย่าทำให้อยู่เลยพูดเหรอ
แต่เธอบอกเธอไม่เคยทำไม่หรอ
ใช่ไม่เคยทำ
คนเขาเห็นอยู่ใน story ฉันตลอด
โอ้ย
คนเขาติดตาม story
หรอ
อืม
ฉันไม่เห็นอะไรในเธอของเธอเลย
อะอะไรนะ
ฉันไม่เห็นอะไรเธอเลย
เออ
เอาจริงนั่นแหละชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้ม
มันพูดยาก
<laughs> พูดยาก
นั่นแหละครับแค่นี้ครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วจะ
ใช่เลย
ช่างมันเถอะโอเค
ไม่เอาละบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นี่ไง วันนี้เราอยู่ Hunter Village เดี๋ยวเราเข้าคลาสการพูดเลย
เออ
เอ อ
เข้าไปทั้งคู่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี
เออ
บะหมี่
้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
สำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออ
ถูก
อ่ะสุดท้ายให้แบบฝากผลงานฝาก Star Hunter Village ฝากทุกอย่างเลย
โอเคก็ ฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะครับจริงๆแน่นอนก็น่ารักมากๆไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปดูเองนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ตอนนี้ถ้าใครไม่ดูถือว่าผิดพลาดมหันต์มากก็ฝากด้วยนะครับผม Sunset X Vibe เพียงชลาลัยนะครับผมก็ on ทุกวันเสาร์เลยที่ช่องวัน 31 นะแซ่บๆนะครับก็เวลา 4:15 นะครับผมหรือว่า uncut นี่โหย คูณพลิกคูณร้อยคูณพันไปเลยนะครับก็ที่ไอฉีอีนะครับที่เดียวเท่านั้นนะครับเป็นเวอร์ชัน uncut นะเวลา 5 ทุ่มตรงทุกวันเสาร์ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ไหนลอง spoil uncut ซิถ้าแบบเออคนที่แบบไม่ได้เป็น
โอ้ย
VIP มันจะดูไม่ได้
ก็โดนตัดหายไปเลย10 นาที
ไม่20
ว้าย และเป็นฉากที่ทุกคนรอคอยลอยคอ
อ่า
และเป็นฉากที่
ใช่
ไม่ได้มีในซีรีส์เรื่องทั่วไปด้วยเป็น uncut ที่คุ้มค่าแน่นอนจ่ายแบบไม่กี่บาทแต่ว่าได้ดูแบบเนี้ยรู้สึกว่าคุ้มมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนไปดูนะครับที่ uncut
เพราะว่าเวอร์ชัน uncut เนี่ยไม่ได้มีแค่ love scene ที่ยาวขึ้น
ใช่ มี dialogue นู่นนั่นนี่
แต่มันจะมีสถานการณ์อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตัวที่ on ในอีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะคุ้มกว่าเยอะมาก เพราะงั้นก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI หรือ www.iq.com ครับ
ใช่แล้วก็ฝาก Hunter Village ไว้ด้วยนะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับใครที่แบบสนใจอยากจะหาห้องซ้อมเต้นห้องร้องเพลงต่างๆนะครับไม่ต้องมาร้องเพลงหรือไม่ต้องลงคลาสเต้นก็ได้แต่ว่าอยากมาเช่าห้องเฉยๆก็ได้นะครับแบบมีให้เลือกสรรหลาย object แน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาเนี่ยมีการันตี 4 เดือนได้เป็นเขาเรียกว่าได้รับโอกาสที่จะได้
เออ
ทำกิจกรรมร่วมกับ Star Hunter ด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นน้องใหม่ Star Hunter นะครับ
ทำไมฉันรู้ว่าหลาย object <laughs> เพราะว่าหลาย option ให้เลือก
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
วิดีโอกันวิดีโอกัน
โอเค